ทุ่งหล่อเมืองโบราณตำนานบั้งไฟแสนดินแดนชนสามเผ่ารวมเหล่าผ้าไหมน้องอ่างนามไกลวัฒนธรรมไทยยั่งยืนสวัสดีจ้าในน้ำของชุมชนไทยอีสานยินดีต้อนรับเขาสูชุมชนไทยอีสานตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคํำจังหวัดพะเยาค่ะ สวัสดีเจ้าชุมชนไทยลือยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเจ้าสวัสดีเจ้าชุมชนคนเมืองยินดีต้อนรับเข้าสู่อบตอ่างทองตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาเจ้าครับสวัสดีครับผมนายอนุชากาทิปนายกอง์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองวันนี้ขอยินดีต้อนรับทุกท่าน ที่ได้เข้ามาในพื้นที่ของตำบลอางท้องอวันนี้จะได้พาทุกท่านไปดูบริบทพื้นที่ตำบลอางท้องซึ่งตำบลอางท้องเฮามอีอยู่สามชนเผ่านะครับมีทั้งไทยลือ้อไทยอีสานและคนเมืองนะครับซึ่งเฮามีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมจะได้นําเสนอหรือได้พาทุกท่านได้มาแลกเปลี่ยนเฮียนหู้กันในพื้นที่ตำบลอางท้องครับ องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองมีพื้นที่โดยประมาณ58ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ36,250ไร่มีอนณาเขตติดต่อพื้นที่ต่างๆดังนี้ทิศเหนือติดกับตำบลศบ,บงอเภอพูซางจังหวพะเยาและตำบลเชียงแรงอเภอเทิงจงหวััดเชียงรายทิศใต้ติดต่อกับตำบลน,น้ำแวนอเ,อเชียงคำ และตำบลทุ่งรวงทองอเภอจุนจังหวัดพะเยาทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลศพบงอเภอพูซางจังหวัดพะเยาและตำบลเชียงแรงอเภอเทิงจังหวัดเชียงรายทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลหงหินอ,อจุนจังหวัดพะเยาแบ่งการปกครองเป็น13หมู่บ้านประกอบไปด้วยคนไทยอีสาน8หมู่บ้านคนไทยลื้อ1หมู่บ้าน และคนไทยพื้นเมือง4หมู่บ้านมีจำนวนประชากร8,353คน2,745ครัวเรือนประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีโรงเรียนจำนวน4แห่งแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน2แห่งโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน2แห่งมีวัดจำนวน9แห่งโบสถ์จำนวน2แห่ง และที่พักสง์จำนวนสามแห่งประเพณีบุญบ้างไฟเป็นประเพณีที่สำคัญของตำบนอ่างทองเนื่องจากประชากรส่วนใหญ่เป็นคนอีสานหรือเรียกว่าคนอีสานล้านนาซึ่งจะมีการจัดงานบุญบ้างไฟเป็นประจําทุกปีเพื่อเป็นการบูชาพญาแถนหรือเทพวัสการเทพ,พบุตรซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่า พระยาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลและมีความชื่นชอบบั้งไฟเป็นอย่างมากหากหมู่บ้านใดไม่จัดทำการจัดงานบุญบั้งไฟบูชาฝนก็จะไม่ตกถูกต้องตามฤดูกาลอาจก่อให้เกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านซึ่งก็มีกำหนดการจัดงานในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี กลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านสันปูเลยเกิดจากที่คนในหมู่บ้านซึ่งเป็นคนไทยลือ้อนิยมทอผ้ามาสวมใส่ภายในครัวเรือนเท่านั้นแต่ปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอไทยลื้อมาเป็นสินค้าโอท็อประดับสีดาวโดยภายในโรงทอผ้าไทยลื้อบ้านสันปูเลยจะมีการจําหน่ายผลิตภัณฑ์จากผ้าทอไทยลื้และรับตัดเย็บเสื้อผ้าจากผ้าทอไทยลือ้อ สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนบ้านสันปูเลยเกิดจากการรวมตัวกันของคนในหมู่บ้านโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ส่งเสริมการออมเงินและแก้ไขปัญหานี้สินนอกระบบโดยมีหลักการดำเนินงานคือนำเงินทุกกลุ่มที่มีอยู่ในชุมชนมารวมกันที่สถาบันการจัดเงินทุนตามหลักการ1สัญญาหครัวเรือนคือครัวเรือนหนึ่งสามารถกู้เงินได้เพียงสัญญาเดียว ทั้งนี้สถาบันการจัดการเงินทุนเปรียบเสมือนเป็นแหล่งทุนให้กับสมาชิกได้กู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำและมีการนำเงินที่ได้จากการเก็บดอกเบี้ยมาจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกกลุ่มโปงลางสภาเด็กและเยาวชนตำบลอ่างทองเกิดจากนโยบายของรัฐที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีเวทีการจัดทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน เด็กติดเกมติดโทรศัพท์และติดยาเสพติดซึ่งก็มีเด็กและเยาวชนมารวมตัวกันเล่นดนตรีอีสานเนื่องจากมีความชอบอีกทั้งเพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาดนตรีอีสานจนเกิดความชำนาญและได้รับโอกาสไปแสดงในงานกิจกรรมต่างๆในพื้นที่และนอกพื้นที่จนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานและประชาชนทั่วไป นื่องจากประชากรส่วนใหญ่ในตำบลอ่างทองประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาจึงเกิดแนวคิดในการจัดตั้งกลุ่มข้าวสารชุมชนปางมดแดงนาเจริญขึ้นเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในชุมชนโดยเฉพาะการจัดงานศพหากครัวเรือนใดที่มีสมาชิกเสียชีวิตลงก็ให้คนในชุมชนนำข้าวสารมาส่งมอบให้กับคณะกรรมการประจำหมู่บ้าน แล้วคณะกรรมการรวบรวมนำไปมอบให้กับญาติผู้เสียชีวิตเพื่อนำไปเลี้ยงผู้ที่มาร่วมงานศพต่อไปกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลอ่างทองจัดตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2552เป็นระบบการดูแลแบ่งปันเอื้ออาทรซึ่งกันและกันและเป็นรากฐานของการสร้างหลักประกันของคนในชุมชนท้องถิ่นประกอบกับรัฐบาลได้ประกาศให้สวัสดิการชุมชน เป็นนโยบายของรัฐและได้สนับสนุนโครงการจัดสวัสดิการชุมชนมาอย่างต่อเนื่องกองทุนสวัสดิการชุมชนได้จัดสวัสดิการให้กับสมาชิกกองทุนที่หลากหลายอาทิเช่นสวัสดิการคลอดบุตรเงินช่วยเหลือกรณีเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลเงินช่วยเหลือส่ครศมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือผู้ประสบภัยและช่วยเหลือผู้ได้โอกาสทางสังคมเป็นต้น กลุ่มบริหารจัดการป่าชุมชนเกิดจากการรวมกันของคณะกรรมการป่าของหมู่บ้านที่เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้ที่โดนบุกรุกเพื่อใช้ประโยชน์จากบุคคลบางกลุ่มและเพื่อเป็นการอนุรักษ์พื้นที่ป่าและป้องกันการลักลอบแพ้วถางป่าคณะกรรมการป่าของหมู่บ้านจึงได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อปกป้องผืนป่าที่นับว่าเป็นแหล่งอาหารทางธรรมชาติที่สำคัญของชุมชน อาทิเช่นการเดินสำรวจป่าการปลูกป่าการบวชป่าการทำแมวกันไฟเป็นต้นในปัจจุบันตำบลอ่างทองมีพื้นที่ป่าชุมชนมากกว่า2,000ไร่ประกอบไปด้วยป่าชุมชนบ้านสันปูเลยป่าชุมชนบ้านดอยอีสานป่าชุมชนบ้านจำบอนป่าชุมชนบ้านเนินสายกลาง และป่าชุมชนบ้านหนองบัวงเงินตำบลอ่างทองมีลำน้ำอิงไหลผ่านซึ่งลำน้ำอิงเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของคนตำบลอ่างทองเนื่องจากเป็นแหล่งน้ำและอาหารที่อุดมสมบูรณ์และคนในชุมชนมีความเชื่อกันว่าปลาจากลำน้ำอิงมีรสชาติที่ดีกว่าปลาแม่น้ำอื่นดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลาในลำน้ำอิงไม่ให้สูญพันธุ์ ประชาชนในหมู่บ้านที่ลำน้ำอิงไหลผ่านจึงรวมกลุ่มกันเพื่อกำหนดเขตอนุรักษ์พันปลาลำน้ำอิงเพื่อไม่ให้คนมาลักลอบหาปลาโดยไม่ถูกหลักวิธีโรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนตำบลอ่างทองเกิดจากแนวคิดของผู้สูงอายุในชุมชนที่มีความคิดอยากจะรวมตัวกันเพื่อร่วมกันทำกิจกรรมหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน โดยรเริ่มจากกลุ่มผู้สูงอายุโซนบ้านสันปูเลยต่อมากลุ่มผู้สูงอายุโซนอื่นเห็นถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุจึงได้ริเริ่มทำตามในปัจจุบันตำบลอ่างทองมีโรงเรียนชุมชนผู้สูงอายุสมแห่งโดยแบ่งตามโซนหมู่บ้านประกอบไปด้วยโรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านสันปูเลยตั้งอยู่ที่ วัดสันปูเลยหมู่8มีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน4หมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้านสันปูเลยบ้านดอยอีสานบ้านหลายพัฒนาและบ้านบ่อน้อยโรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านปางมดแดงตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านนาเจริญหมู่ที่13มีผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน4หมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้านนาเจริญหมู่6 บ้านปางมดแดงหมู่9บ้านปางมดแดงหมู่10และบ้านนาเจริญหมู่13โรงเรียนผู้สูงอายุชุมชนบ้านจำบอนตั้งอยู่ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านเนินสายกลางหมู่11มีผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน5หมู่บ้านประกอบไปด้วยบ้านเนินสามัคคีบ้านเนินสายกลางบ้านหนองบวงเงินบ้านจำบอนหมู่7 และบ้านจมบอนหมู่12โดยแต่ละแห่งมีการจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกๆเดือนเดือนละหนึ่งครั้งในการจัดกิจกรรมก็ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากหน่วยงานภาคีในการให้ความรู้ด้านต่างๆถึงแม้ตาบลอ่างทองจะประกอบไปด้วยกลุ่มคนทั้ง3ชนชาติพันธุ์ที่มารวมกันในการทำมาหากิน และดำเนินวิถีชีวิตร่วมผืนแผ่นดินกันคือกลุ่มคนพื้นเมืองเหนือกลุ่มคนอีสานล้านนาและกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลือ้อแต่ก็ไม่ได้แบ่งออกจากกันทุกชนเผ่าต่างให้ความร่วมมือมีส่วนร่วมในการพัฒนาและยังสมัครสมานสามคัคคีปรองดองกันอย่างเหนียวแน่นทำให้เกิดผลงานการพัฒนาในทุกๆด้านที่โดดเด่น และเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่กลุ่มองค์กรต่างๆจากทั่วประเทศได้รู้จักชื่อเสียงและเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและศึกษาดูงานจากทั่วสารทิศครับในน้ำตัวแทนผู้น้ำท่องที่ท่องทินตำบลอังท้องก็ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานทุกๆตำบลทุกๆอำเภอทุกๆจัหกกงหวัด ตีได้มาแหลกเปลี่ยนเฮียนหู้กับชุมชนตำบลอ่างทองวันนี้ในน้ำของผู้นำตำบลอ่างทองก็ต้องขอขอบคุณทุก,ท,ก,ท,กท่านอีกข้างหนึ่งครับขอบคุณครับ